ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทางด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันครับได้มีการเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑาตลิ่งชันเกมครั้งที่1นะครับต้านยาเสพติดส่งเสริมเยาวชนนะครับในเรื่องของการแข็งแรงทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจครับ ที่สนามกีฬาโรงเรียนวัดปลักปลาตำบลตลิ่งชันอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชองค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันนะครับได้มีการจัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนและก็ประชาชนต้านยาเสพติดประจำปี 2568 หรือตลิ่งชันเกมครั้งที่ 1 อย่างยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดเล่นกีฬาพัฒนากายห่างไกลยาเสพติดงานนี้นะครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้สำหรับนักเรียนและก็ประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับเป็นการปลูกฝังคุณธรรมน้ำใจนักกีฬาพร้อมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมลดการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยมีนายพรพิรมเงินสยามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันเป็นประธานพร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาผู้นำชุมชนและก็ชาวบ้านเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคักครับ ขณะที่บรรยากาศภายในงานนะครับก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นจากขบวนพาเหรดเชียร์ลีดเดอร์นะครับรวมไปถึงการแสดงพื้นบ้านจากเยาวชนสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชนได้อย่างแท้จริงโดยทางด้านของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันนะครับก็ได้มีการเน้นย้ำว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชนส่งเสริมสุขภาพที่ดีและก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวและก็ชุมชนและก็ยืนยันนะครับว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลตลิ่งชันก็พร้อมที่จะสนับสนุนกิจกรรมกีฬาอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะสร้างชุมชนปลอดภัยเข้มแข็งและห่างไกลยาเสพติดยั่งยืนครับ